สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล พาพี่พน้องมาเมืองราคางัวครับพี่น้องครับ ราคางัวประจำวันที่16กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันครับพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ สำหรับนั้นในช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลก็สิพาพี่พาน้องมาเมือง งัวครับพี่น้องงัวงามครับผมพี่น้องตั้งอยู่ข้างหน้าครับผมพี่น้องครับ มาเปิดราคาฟังมึงราคานำกันครับพี่น้องครับ ต่อไปมึงบรรยากาศครับพี่น้องครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็มีนายฮ้อยเอางัวเข้ามาหลายครับพี่น้องครับ บรรยากาศคึกคืนครับผมพี่น้องครับ ฟ้าครึ้มจักหน่อยนะครับมื้อนี้ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับ นี่แหละครับบรรยากาศภายในตลาดนัดครับตลาดนัดบ้านหันครับพี่น้องครับตลาดนัดบ้านหันนี่เป็นตลาดใหญ่ที่ ระดับต้นๆของ ภาคอีสานนะครับพี่น้องตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมือราคากันเลยครับพี่น้องครับ
พี่จะขอมันซื้อมาให้ซื้อพี่ซื้อเจ้าซื้อ ตอนแรกว่าจะขายอะไรเจ้าโอ้
เอามาจากตัวครับมื้อนี้ครับ
เมื่อเพิ่นขายนี่ครับ
ขายแล้วบ่ครับ
แม่นครับ
ไปอยู่ไสต่อล่ะครับบัดนี้
บ่หูจักหรอกมาทางไหนบ่คน
สวัสดีครับ ตัวนี้ปล่อยไปแล้วบ่ครับผม
ผมบ่รู้เลยเด้ครับ
โอ้ครับผมครับครับ
พอเสียยาบาดของเงา
ตัวนี้ขายไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้งัวแดงสูงครับผมพี่น้อง หางลามดินเลยครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องสอบถามเรื่อยๆครับ พาพี่น้องมามึงงัวงามครับมื้อนี้ครับ ใส่แน่เหรอครับผม นี่บ่ครับ เอามาจากตัวครับมื้อนี้ครับ สองนะครับเนาะ ขอฝากติดไม้ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
เอามาสองตัวบ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้กับนี่บ่ครับ ไอ้ลูกตัวนี้ไอ้ตัวนี้ลูกของตัวไหนครับ
สติงเลย์ครับ F1
ลูกสติงเล่ F1 เนาะครับเนาะจด F แล้วบ่ครับ
ครับผมใบมาแล้ว
ใบมาแล้วเนาะครับขั้นตอนในการจด F นี่ต้องดำเนินการอย่างไรครับ
มันก็หลายอย่างอยู่ครับ
ครับ เขาเข้าเลยนี่เขาไปบอกฟาร์มเขาบ่ครับว่า
ก็ส่งสมาคมเหรอครับ
ส่งสมาคมเนาะครับเนาะ
จดสมาจดขึ้นฟาร์มก่อนครับ
จดขึ้นฟาร์มพอเขามีฟาร์มเสร็จแล้วเขาผลิตลูกงัวออกมาเสร็จจากนั้นเขาก็ไปขอไปจด F
ครับผม
ขั้นตอนในการจด F เนี่ยทางบริษัทหรือว่าทางฟาร์มเนี่ย เขาออกมาจดให้
เอาจดเองครับแล้วก็ส่งสมาคมครับ
อ๋อจดเองแล้วก็ส่งสมาคม หยุดเด้อต้องเสียฟังกันเด้อ สูงหลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้137ครับ
137เนาะครับเนาะได้เดือนแล้วครับ
14 เดือนครับ
14เดือนเนาะครับเนาะตัวทัดกันมานี่แหละครับ
ตัวนี้ลูก CY ครับ
ลูก CY จักเดือนแล้วครับนี่
13ครับ
13สูงหลายปานใดครับ
135นี่แหละครับ
สูง
ประมาณ135
135เนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
65,000ครับ
65,000ฟังราคาบ่ผิดเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจด F เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง 65,000แล้วครับพี่น้องครับ65,000ครับผมพี่น้องครับ ตัวทัดกันมานี่แหละครับ
140,000ครับ
เปิดไว้140,000เนาะครับเนาะ เปิดไว้140,000ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
062
062
192
192
1213
1213ครับพี่น้องครับ ถ้าอยากได้งัวไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฝากไม้นะครับผม
หยุดไปแล้ว
สวัสดีครับพี่เอามาจากตัวครับมื้อนี้
ครับผม เอามาตัวเดียวเลยนะครับ
เอามาตัวเดียวตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกของตัวไหนครับผม
ลูก CY096ครับ
ลูก CY096 นะครับเนาะ
ครับผม
ลูก CY096 ครับพี่น้องครับ สูงหลายปานไหนครับ
สูง140บวกครับ
สูง140บวก
ครับ
สถานะในท้องว่างบ่ครับ
ท้องว่างครับอ๋อสาว13
ท้อง
เดือนครับ
13เดือนท้องว่างเนาะ
ครับผม
เปิดไว้หลายปานไหนครับ
12 5ครับ120,000กับ5,000ครับ
125,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
085
085
004
004
6267ครับ
6267เนาะครับเนาะ
ครับผม
ว่ามาจากไสครับ
สารคามเนี่ยนะครับบ้านโรงเรียนสร้างครับ
สารคาม นะครับพี่น้องรายละเอียดขอให้แล้วเนาะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
เกษตรกรที่อยากได้งัวไปเลี้ยงก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับ
ครับขอบคุณครับ
อุ้ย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  หยุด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  <laughs> ฝากไม้นะครับผมขออนุญาตติดไม้ด้วยครับเด้อ เอามาจากตัวครับมื้อนี้ครับ
แม่ลูกกับแม่สาวครับ
แม่ลูกกับแม่สาวเนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่ใดครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกของตัวใดครับ
ลูกเวียลโรเจอร์
เวลโรเจอร์
ครับ
อ้าวนะครับพี่น้องครับ ผลงานออกมาแล้วครับพี่น้องเวลโรเจอร์ ลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับ เดือนกับ10 มื้อ
เดือนกับ10 มื้อเนาะครับเนาะ แม่สูงหลายมันเลยครับผม
ผมบ่ทันได้วัดแหล้วสายตาก็สิว่า148อยู่บ่
148บวกเนาะห้องไว้หลายมันเลยครับ
พวกนี้200,000ครับ
คมนี่เปิดไว้ 200,000นะครับเนาะ
เพราะแม่เป็น F2
แม่ F2.F แล้ว
ครับ ใบอยู่นี่ครบเอกสารครบ
โตทัดกันไปแหละครับ
ตัวนั้น100,000ตัวนั้นก็เป็น
ตัวนั้นเปิดไว้ 100,000เนาะครับเนาะ
ลูก CY F1
ลูก CY F1 ครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
098
098
184
184
2270
2270เนาะครับเนาะ เอาครับผมพี่น้องครับ ถ้าอยากได้งัวไปเลี้ยงก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
แม่ลูกบ่ครับ
ครับผม
แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่นครับ
แม่ลูกตัวที่ใดครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะครับคมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
เอ็ดครับ
110,000
ครับแม่ผสมแล้ว
เปิดไว้ 110,000ลูกของตัวใดครับ
20ครับ
ลูก KF520
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับรายละเอียดครับผม
แม่ใส่68ไว้แล้วครับ
แม่ใส่ KF68 ไว้แล้วเนาะ ล้อผ่านรอบ ผ่านแล้วเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
093
093
412
412
3246
3246 เนาะ พี่น้องเกษตรกรถ้าอยากได้งัวไปเลี้ยงก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับ นี่แม่หนึ่งเนาะ แม่เดียวบ่ครับ
ครับ
แม่เดียวแม่นี่ห้องไปหลายปานใดครับ
65ครับ
65,000เนาะครับเนาะ
ครับลูกที่ไว้
ลูก CY ครับผม
ผสมนะครับ
ลูก CY ผสมแล้ว ใส่ยังไงครับ
ใช้ ทศพล
ใส่ทศพลไว้เนาะครับเนาะ
ผมว่า18 เดือนนี่
งัว18 เดือนครับพี่น้องครับ
ที่ไว้มีใบมีหลอดครบหมดเอกสารครบหมด
อันนี้พี่น้องครับรายละเอียดครับผม
ที่ไว้ ใบหลอดครบหมด
ตัวนี้ขายแล้วบ่ครับ
ยังครับ
ยัง ขอสอบถามรายละเอียดหน่อยเด้อครับพ่อเด้อ
ครับครับ
ฝากติดไมค์จากหน่อยนะครับ
ครับครับ
เพื่อระบบภาพและเสียงที่ชัดเจน
ครับครับ
เอามาตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้
สองครับสอง
สองเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้กับนี่เนาะ
ครับ
อันนี้ลูกของตัวไหนครับ
ลูกพ่อเลยน้องมาได้ฟังไอ้ ดีบี
สูงหลายปานไหนครับ
ประมาณ140กว่าอยู่นะครับ
140บวกเนาะ
ครับ
140บวกครับพี่น้อง เปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิด12หาครับ
125,000
ครับผสมแล้วใส่ ไอ้วีโก้2 ล้านของเสียตัว
ใส่วิโก้ 2 ล้านของเสียตู่ไว้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
นะครับพ่อคำง้อมาจากไสครับผม
วันนี้นี่ครับ
ง้อมาจากบ้านมีเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เปิดไว้หลายปานไหนก่อนครับ
12หาเอ
125,000เนาะครับเนาะ
ครับ F2 ครับ
F2 ครับพี่น้อง125,000ผสมไว้เรียบร้อยติดผ่านรอบเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ตัวนี้แหละครับ
แม่นั่น79ครับ
79,000เนาะ
ครับ
79,000
ครับ
79,000ครับผมตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้ท้องวะครับ
แม่นี่ยังผสมครับ
ยังไม่ทันได้ผสม
ครับครับ
ยังไม่ทันได้ผสมเนาะ 79,000แล้วครับพี่น้องเด้อสูงๆนะครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
064ครับ
064
006
076
06 006
006
6263ครับ
6263บอกเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับ
064
064
006
006
6263
6263
ครับ
นะครับพี่น้องเนาะ
ครับครับ โอ้บ่ได้บ่ได้สนใจ ราคาต่อรองได้ครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ของใครเนาะ ตัวนี้แมนป่ะครับ ผมฝากไหมนะครับเพื่อระบบเสียงที่ชัดเจนครับผม พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอางัวมาจากตัวครับมื่อนี้ครับ
เอามาตัวเดียวเนี่ยจ้ะ
เอามาตัวเดียวนะครับเนาะ แม่นี่เป็นลูกของตัวใดครับ
อันลูกที่ว่าจะแต่บ่มีใบจ้ะ
ลูกซีไว้บ่มีใบนะครับเนาะสูงหลายปานใดครับ
บ่รู้คือกันเลยจ้ะ
เปิดไว้หลายปานใดครับแม่นี่
เปิดไว้64,000 บาทจ้ะ
เปิดไว้65,000 บาท
4,000 บาทจ้ะ
64,000 บาทเนาะครับเนาะเปิดไว้64,000 บาทครับพี่น้องครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
093
093
320
321
320จ้ะ
320
7036
7036นี่ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรอีกทีนึงครับ
093
093
320
320
7036
7036เนาะ
จ้า
นะครับพี่น้องครับรายละเอียดถ้าอยากได้งัวไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์ก็ ขอให้ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องครับ ตัวทัดกันมานี่แหละครับ งัวสาวบ่
จ้างัวสาวค่ะ
ฝากไหมนะครับ งัวสาว
ค่ะ
จักเดือนแล้วครับเนี่ย งัวจักเดือนแล้วครับ
ปี10 เดือนค่ะ
10 เดือนเนาะครับเนาะ
ปี 10 เดือน
ลูกของตัวไหนครับ เพราะทราบที่มาที่ไปเขาว่า
ไอ้เพิ่นว่าลูก CY เด้อค่ะ
เพิ่นว่าลูกซีไว้เนาะครับเนาะลูกซีไว้หูครับ
แม่นค่ะ
เป็นไอ้ผลกระทบด้วยครับพี่น้องเปิดไว้หลายเป็นไหนครับ
เปิดไว้53ค่ะ
เปิดไว้53,000เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะต่อรองได้
เปิดไว้53,000ต่อรองได้ครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ค่ะ 083
083
893
893
2869
2869
แม่นค่ะ
ต่อกันมาเลยครับ ตัวนี้แหละครับนี่
ไอ้ ตัวนี้งัวท้องเดือนกว่านี่ล่ะค่ะโคมโต
งัวทอง ท้องเดือนกว่าโค้มโต
ค่ะ
แม่นี่เปิดไว้หลายไปไหนครับ
35,000ค่ะ
เปิดไว้35,000เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นั่นแม่นบ่
บ่ค่ะ เพิ่น
เอานะครับพี่น้องเกษตรกรถ้าอยากได้งัวไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับเนาะก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับขอบคุณหลายๆครับ ไปทางไหนอีกไปหาผู้พ่อพันธุ์เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองผู้พ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ แม่นบ่ครับนี่ แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ เปิดไว้เท่าใดกว่าครับ
ห้องไว้65,000ครับ
ฝากไม้นะครับผม
65,000ครับ
เปิดไว้65,000ลูกตัวที่ใดเขา
ว่าลูกสองครับ
งัวลูกสองเนาะ
แมน
ลูกสองนี่ลูกนี่ห่างไงครับเลย ลูกนี่เนื้อหนังดีขนาดเลย ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องนะ
ไป
นี่ครับผมพี่น้องครับ
สดดีพอครับตำหนิรับประกัน รับประกันให้ทุกอย่างนะครับ
แม่เลี้ยงลูกดีน้ำนมดีเลี้ยงลูกเก่งเนาะครับเนาะ
แม่น
บ่รับประกันบ่มีถกไม่ถอนเนาะครับพี่
แม่นครับบ่ครับบ่
เปิดไว้หลายปานใดก็ครับ
เปิดไว้65,000ครับ
เปิดไว้65,000เนาะครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
094
094
2688
2688
416
416
ครับ
ว่ามาจากไสครับ
มาตาวาปีครับ
ว่าปีเนาะครับเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องเกษตรกรถ้าอยากได้งัวไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับเนาะ ก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องครับ
ครับบ่กันราคากันได้หรอก
ต่อรองราคาได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
ไอตัวผู้พ่อพันธุ์นี่ไผเนาะครับ
บ่ฮู้เด้อครับคุณเขาเจ้าอยู่
เอาพาพี่น้องมามึงผู้พ่อพันธุ์ ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ฝากไหมครับ ครับพี่น้องมามึงผู้พ่อพันธุ์สูงๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับพี่
ไอ้ผู้พ่อพันธุ์ตัวนี้สูงหลายปานไหนครับ
สูง165ครับ
สูง165เนาะครับเนาะจักปีแล้วครับ
งัว3 ปีครับ ที่เขา 3ปีครับผมเขาจะได้เขียวครับ
3 ปีเนาะครับเนาะ สูง 165เข้า3ปีครับพี่น้องครับ
ครับ
เป็นงัวที่ สูงไงครับพี่น้องครับผม สูงไงครับแข้งขาไงครับ พอทราบที่มาที่ไปครับว่าครับลูกของตัวใดครับนี่
เพิ่นว่าลูกซูเปอร์เอ็กครับ
เพิ่นว่าลูกซูเปอร์เอ็กเนาะ
ครับผม
ลูกซูเปอร์เอ็กครับพี่น้องครับ
งัวเพิ่งได้เขียว
ครับ
ผสมได้ มันเสื่องได้24โตนี่ครับ
เซิงได้24โตแล้วเนาะเซิงได้24โตแล้วเซิงโตเท่าไหร่แล้วครับที่บ้าน
แม่นครับ อยู่บ้านเสื่องตัวละ800
เซิงโตละ800เนาะให้ลูกดีป่ะครับ
ครับ ให้ยังบ่ทันได้เห็นลูก
หมอบ่ท่านได้เห็นลูกเนาะ
เพิ่ง แม่นครับเพิ่ง
เพิ่งผสมไปครับพี่น้องหางค่อนข้างยาวแล้วครับหางลามดินเลยครับพี่น้องครับ
แม่น
เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้65,000ครับ
เปิดไว้65,000แล้วครับพี่น้องเกษตรกรถ้าอยากได้ผูพ่อพันธุ์ไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์หรือไปจับสัตว์ครับพี่น้อง ก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
061
061
108
108
7121ครับ
7121เนาะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเกษตรกรถ้าอยากได้ผู
งัวอยู่อำเภอวาปีปทุมครับ
พ่อพันธุ์ไปเลี้ยง
จังหวัดมหาสารคามครับ
ว่าปีปทุมมหาสารคามนะครับเนาะ
ครับผม
เอานี่แหละครับใหญ่ๆสูงๆครับพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ผมย่างต่อก่อน แม่นบ่ครับนี่ ฝากติดไม้นะครับผม สวัสดีครับพี่เอามาตัวเดียวป่ะครับ
ครับผมสวัสดีครับ อันนี้พ่อพันธุ์ครับ หูกระทบจังหน่อย
พอพันติดลูกกระทบจักหน้อยนะครับ
ครับผมครับสูง165
สูง165
อายุประมาณ30 เดือน
อายุ30 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผสมได้ไหมครับ
ผสมได้แล้วครับ
ผสมได้แล้วผสมมาแล้วจักโตครับเนี่ย
ได้แล้ว6 โตครับ
6 โตเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผสมมาแล้ว6 โตครับพี่น้องครับผม
ครับ หัวโลน
หัวโลนธรรมชาติเนาะ
หัวโลนแต้งครับ
หัวโลนแต่งโลนไอ้
ครับผม
ขุดไว้
แมนครับพูดเขาไว้ครับ ไปมาสูงสูงใหญ่ๆ
ครับ สูงหลายปานใดก็พี่สูงหลายปานใดก็ครับ
โครงสร้างใหญ่ สูง165ครับ
สูง165เนาะ จักปีแล้วครับอายุ
ผมสูง175นี่
อ้าวนี่ครับเจ้าของสูง 175งัวสูง165นะครับพี่น้อง
แมนครับ
อายุจักปีแล้วครับงัว
30 เดือน
30 เดือนเนาะ
ครับผม
30 เดือนครับพี่น้องผสมได้แล้วครับ
ครับ
เปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้67,000 บาทครับ
เปิดไว้67,000 บาทเนาะครับเนาะ
ครับผม
เปิดไว้67,000 บาทนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
083
083
660
660
1859มี 2 ตัวครับตัวหนึ่ง
1859
ตัวนี้ตัวใหญ่
พามึงผูกคอพันใหญ่ๆอีกครับพี่น้องครับ
เฮ้ย ลุกเร็วลุกเร็ว
ลุกมา
ครับ
ลุกมาโก
ครับ
สูงหลายไปไหนครับตัวนี้
ตัวนี้สูงประมาณ170แล้วครับตัวนี้
ตัวนี้สูง170เลยโอ้โหยางสูงเลยครับพี่น้องครับ
ครับผม ท้ายข้างไทยครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ
สูง170ครับพี่น้องครับ
ครับ
ใหญ่หนาลึกเลยครับผม
ครับ
อายุจักปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้3 ปีครับ
3 ปีผสมได้แล้วเนาะ
ผสมได้แล้วครับ
ผสมจากแม่แล้วตัวนี้
ตัวนี้ได้10 แม่ครับ
ได้10 แม่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้สูงครับพี่น้องสูงใหญ่หนาลึกเลยครับผม
สูงครับตัวนี้ หนาท้ายดีตัวนี้หางลำ
ใช่ดีเนาะครับเนาะ
ครับหางยาวดี
หางยาวครับผมหางยาวครับ
บด ดี บดเลิกไข่ดำเชิงใบ
เอาพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่อยากได้ผูพอพันธุ์ใหญ่ๆไปเลี้ยงไปคุ้มฝูงนะครับไป
ครับผมคุ้มฝูงได้ครับ คุ้มฝูงได้ครับ
หรือไปรับเซิงอยู่บ้านเนาะ
รับเสื่องก็ได้ครับอยู่บ้านเสื่อง
แต่เซิงอยู่บ้านเซิงตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เสื่องอยู่700ครับ
ตัวนี้700เนาะครับเนาะเอาราคาเกษตรกรเนาะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
ราคาเกษตรกรครับ
ตัวนี้เปิดไว้70ครับ
เปิดไว้70,000เนาะครับเนาะ
ครับผม70,000 บาท
เปิดไว้70,000นะครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้องที่อยากได้ผูพอพันธุ์ไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อครับพี่น้องขอให้ติดต่อเข้ามาครับ
ครับผม ครับผมครับ
ฝากเบอร์โทรอีกทีนึงครับ
083
083
660
660
1859
1859เนาะ
ครับผม ว่าอยู่อำเภอเมืองสารคามนี่แหละครับ
นี่ครับผมง่ายๆครับผม บ่มีตำหนิบ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
บ่ถกบ่ถอนประกันตำหนิ
รับประกันครับรับประกันตำหนิ
นอกตรงขาหน้าครับขาหลังเหยียดตรงนะครับพี่น้องแผ่นหลังตรงครับผม
ครับผม ครับ
เม็ดสีดีครับเป็นตาให้ลูกเก่งครับตัวนี้
ครับผม
เอาพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรถ้าอยากได้งัวไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์ก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ